หมดนะครับผมจะขออนุญาตเลยผ่านไปเรื่องของประวัติเป็นมาต่างๆทั้งหมดเลยจะขอมาที่เรื่องนี้เลยครับ วันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่นั่งอยู่ณขณะนี้ประมาณ100 ถึง 200 ท่านเนี่ยนะครับเอกสารที่มีอยู่ในมือเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 60% นะครับที่เหลือนะครับจะเป็นเรื่องตัว benchmark เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเป็นเรื่องของ balance scorecard เรื่อง KPI แล้วก็เรื่องของการสร้างทุนมนุษย์สู่ความยั่งยืนด้วยความสุขเนี่ยนะครับ สามารถส่งกลับไปให้ได้เลยนะครับแล้วผมเรียนตรงๆว่าวันนี้ทั้งหมดเนี่ยผมจะขอเน้นย้ำว่าการใช้ประโยชน์ในสิ่งที่จะ คาบเกี่ยวกับปี 2012 เรื่อง HR เราเนี่ยทำยังไงจะสร้างสุขให้ได้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับก็เลยคิดว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับการที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยผมอยากจะเสนอไปแค่ต้นแบบเฉยๆเป็นตัวแบบ นะครับตัวแบบตรงนี้เนี่ยแล้วค่อยเอาไปประยุกต์นะครับกับองค์การแต่ละแห่ง ตัวแบบตรงนี้เนี่ยผมเรียนนิดนึงว่าสามารถใช้ทั้งองค์การภาครัฐ ภาคเอกชน องค์การมหาชนบางส่วนได้ด้วยแล้วก็โชคดีอย่างยิ่งนะครับมีโอกาสไปสัมผัสกับสถาบันการศึกษาด้วยนะครับหรือหน่วยงานราชการด้วยนะครับวันนี้เองหน่วยงานราชการคงจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ นะฮะแต่ก็มีความทุกข์ใจกับภาคเอกชนนะครับ เพราะว่าผมเองก็อยู่ภาคเอกชนก็ยอมรับกันนะเสียวๆหนาวๆร้อนๆอยู่นะครับว่าจะขยับยังไงล่าสุดบริษัทที่ผมดูแลนี่ก็เมื่อ2 วันที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องการประท้วงกันอยู่พอดีครับ ก็คือเมื่อปรับแล้วปรับยังไงพิจารณาอย่างไร2คือคุณภาพของคนของงานจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนอันนี้ยังตอบไม่ได้ แต่เชื่อว่านโยบายที่ทางภาครัฐทำไว้เนี่ยน่าจะนะครับถ้าหากมีการรับฟัง2ฝ่ายผมว่าน่าจะเป็นไปได้ และสำคัญยิ่งคือองค์การไตรภาคีของภาครัฐเรามีอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการค่าจ้างนะครับทั้งคณะกรรมการทั้งค่าจ้างกลางเนี่ย ก็มีมติแล้วล่ะเมื่อมีมติแล้วก็เป็นบทบาทของเราในฐานะภาคเอกชนเนี่ยคงต้องขยับแต่ตรงนั้นเนี่ยผมจะมีวิธีในกระบวนการการขยับอย่างไรช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะเสนอให้ฟังดีไหมครับ ประเด็นอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเรียนบอกคือ ความที่ผมคิดอยู่ปัจจุบันเนี่ยในหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมกำลังคิดถึงเรื่องของกระบวนการการดำเนินชีวิตกับการอยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตรกับความมีความสุขด้วย วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกนิดหนึ่งนะครับ หลังจากออกจากห้องนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะฝากทุกท่านว่าเป็นไปได้ไหมนะครับให้สถาบันนะครับเพื่อผลผลิตเนี่ยได้มีโอกาสส่งเบอร์โทรศัพท์อีเมลต่อกันและกัน เพื่อเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายในตัวด้วย ถ้าลองสั่งหันทางฝั่งซ้ายสิครับ หันฝั่งขวาก็อาจจะไม่รู้จักหันข้างหน้าก็อาจจะยังไม่รู้จักกันข้างหลังก็ยังไม่รู้จักกันตรงนี้แหละครับอย่างน้อยท่านเสียเวลามา1วันเต็มๆเนี่ยนะครับผมอยากจะเอาเติมเต็มแล้วเติมเต็มตรงนี้ปุ๊บท่านสามารถเชื่อมต่อนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้สู่ประสบการณ์สู่สังคมในอนาคตได้นะครับก็เลยขออนุญาตว่าเป็นอย่างไรทำยังไงก็แล้วแต่จะอยู่ร่วมกันนะครับให้สังคมผาสุกแล้วยอมรับความคิดเห็นต่อกันและกันได้ ในองค์การสถานประกอบการเกือบทุกแห่งก็จะเจอปัญหาประเด็นนี้เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะเจอจากข้างบนลงล่างหรืออาจจะข้างล่างลงบนก็แล้วแต่ บางองค์การที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะฮะมี ยูเนียนนะครับมีสหภาพแรงงานแต่บางองค์กรไม่มีนะฮะแต่เราใช้วิธีการบริหารแรงงานสัมพันธ์ด้วยการมีส่วนร่วมนะครับตรงนี้เรื่องใหญ่มากก็เลยคิดว่าในฐานะที่ทุกท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารมืออาชีพด้วยเป็นนัก HR มืออาชีพด้วยตรงนี้นะครับคิดว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเท่านั้นนะครับเรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลกเลยโจหัวเฉพาะหน้าบทเรียนนอกตำรานี่ใหญ่พอสมควร นะครับเฉพาะหน้านี้หน้าเดียวไม่ต้องเปลี่ยนไปหน้าอื่นนะฮะใช้เวลาประมาณ7วันในการพูดคุย นะครับล่าสุดนี้ไปบรรยายให้กับองค์การมหาชนอยู่2ที่ ผมมีเอกสารให้เต็มเลยแต่ผมจะไม่เปิดเลยจะบอกให้ดูทีละประโยค นะครับมันจะมีเรื่องของการซ้ำซ้อนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเรื่องจิตอาสาเรื่องของการแบ่งปันคืนสู่สังคม ทุกเรื่องเนี่ยเป็นหัวข้อในการบรรยายครับ นะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับจะเป็นหัวข้อในการบรรยายทั้งหมดเลยนะครับที่ต้องเรียนบอกทุกท่านว่าศาสตร์และศิลป์เนี่ยทุกท่านมีประสบการณ์ความรู้หลากหลายเนี่ยผมดูจากบุคลิกดูจากใบหน้าแล้วเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่ามีความรู้มากกว่าผมมากมายเลยแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกันและกันดีกว่านะครับ2 ชั่วโมงกว่านะครับเราจะขอคุยในสิ่งพวกนี้ครับ เรื่องทุนมนุษย์สร้างได้เรื่องคุณลักษณะต้นแบบไทยสู่สากลสู่ AEC นะครับแล้วก็ทำไม HR ต้องปรับตัวนะฮะเพราะอะไรนะครับหรือแม้แต่เรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการของนักบริหารงานทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะบางท่านอาจจะมีตำแหน่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานธุรการพนักงาน safety หรือผู้บริหารงานบุคคล ผู้จัดการฝ่ายบุคคลนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลนักพัฒนาทุนมนุษย์จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับมันหนีไม่พ้นเรื่องของการดูแลรักษาและใช้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับแล้วสุดท้ายคือการพัฒนาทุนมนุษย์สู่ความยั่งยืนด้วยการมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วก็การสร้างภาคีเครือข่าย นะครับแล้วก็ อันนี้สุดท้ายเลยนะฮะผมได้เขียน งานวิจัยกับเขียนบทความไว้รู้สึกว่าจะอยู่ด้านท้ายๆแต่จริงๆเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกโจมตีเยอะพอสมควร ว่าผมเนี่ยเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า หรือทำไมผมต้องโจมตีนักบริหารงานบุคคลหรือระดับบังคับบัญชาหรือระดับสูง แต่จริงๆแล้วเป็นมุมสะท้อนกลับเฉยๆนะครับต้องเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตอนสุดท้ายว่าทำไมเราได้เขียนว่าคำว่าหลุมพราง HR มืออาชีพหรือหลุมพรางนักบริหารงานชั้นสูงเนี่ยที่ประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่นะครับล้มเหลวด้านการบริหารงานครอบครัวเพราะอะไร นะครับแน่นอนหนีไม่พ้นครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะคุยกัน แล้วผมขออนุญาตที่จะพูดคุยสลับไปสลับมาได้เลยนะครับโอเคนะครับ เอาละครับ มุมมองตัวหนึ่งที่ทางสถาบันทุนมนุษย์เรามีความเป็นมาเป็นไปที่อยากจะสื่อสารพวกเราฟังเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ากรอบของโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องอะไรหรอกครับ ปีที่แล้วเราจำได้ไหมครับว่าเราเกิดผลกระทบเรื่องของ มหาอุทกภัย นะครับครั้งนั้นเนี่ยนะฮะผมยอมรับนะครับเขาเรียกเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ผมเองก็ได้โอกาสผมเองก็เสียโอกาสด้วยในเวลาเดียวกัน สถาบันทุนมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นสถาบันที่เป็นเครือข่ายภาคี มีอยู่ประมาณ75องค์กร 75 องค์กรไม่ 75 บริษัทนะครับ อาทิเช่นสถาบันฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรเรามีอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณเกือบ20 กว่าองค์กร นะครับอาทิเช่น White Heritage นะครับของอาจารย์ดร.วิชัยศรีนครนะครับมีสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยมีสมาชิกน่าจะมากกว่า1,000 องค์กร และ1,000 องค์กรส่วนใหญ่จะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วถ้าเกิดทุกท่านลองไปขยายความว่าตอนหนึ่งองค์กรมีบุคลากรเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตอนนั้นที่เราลงนามร่วมมือของสถาบันพัฒนาคุณเพื่อสังคมเนี่ยโดยความร่วมมือของศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ นะครับอยู่ที่องครักษ์นะครับอันนั้นเป็นทั้งโรงพยาบาลด้วยเป็นทั้งมหาวิทยาลัยด้วยในกลุ่มของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็เลยมีการดำริเกิดความคิดตรงนี้ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงเมื่อฝึกบุคลากรในองค์การที่เป็นแพทย์ทันตเภสัชแล้วเนี่ยเราจะสามารถเขาเรียกแบ่งปันกลับคืนสู่สังคม นะครับก็เลยเกิดแนวคิดตรงนี้ขึ้นมานะครับเลยมีการรวมตัวชมรมบริหารงานบุคคลสมาคมต่างๆสภาองค์การนายจ้างด้วย ผมเคยมีโอกาสได้เป็นผู้อำนวยการสภาองค์การนายจ้างมาก่อน ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเอาภาคีเครือข่ายแล้วเชื่อมต่อน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆครับในระยะเวลาไม่นานนะเราสามารถผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลาย แล้วตอนนี้เองได้รับความอนุเคราะห์จากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับไปร่วมเชื่อมต่อผลักดันว่าในเรื่องของโครงการ Happy Workplace ของอาจารย์หมอชาญวิทย์วสันทนารัตน์เนี่ยนะครับหรือสสสเนี่ย แล้วถือว่าเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งที่ถือว่าทุกองค์กรมีอยู่แล้วเรื่องการสร้างสุข8ประการ ก็จะกลายเป็นการเชื่อมต่อว่าทำไมต้องเตรียมความพร้อมสำหรับงาน HR เตรียมความพร้อมแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร เมื่อเตรียมความพร้อมแล้วเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักบริหารงานบุคคลเนี่ยจะมีอุปสรรคไหมนายจ้างให้ความสำคัญหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมได้ขออนุญาตว่าประเด็นหลักตรงนี้เนี่ยนะครับการสร้างความยั่งยืนด้วยความสุขเนี่ยนะครับแล้วทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีโจทย์ที่เราต้องคิดต่อนะครับแล้วในสถานประกอบการแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยนโยบายปรัชญาการดำเนินธุรกิจวิสัยทัศน์ธุรกิจไม่เหมือนกันเลยนะครับวันนี้เลยจะขออนุญาตคุย3อย่าง อย่างหนึ่งคือคุยในส่วนของภาคเอกชนที่ผมมีโอกาสไปสัมผัสประมาณ26องค์กร2คือผมมีโอกาสไปสัมผัสกับสถาบันการศึกษากับองค์การซึ่งเป็นโรงพยาบาล นะครับแล้ว3คือจะขออนุญาตพูดคุยถึงหน่วยงานภาครัฐที่กึ่งๆรัฐวิสาหกิจ นะครับที่เรามีโอกาสไปตรวจประเมินแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษากับเขาดีไหมครับเพราะว่าผมดูจากรายนามที่ทางทีมงาน บุคลากรของสถาบันส่งให้ผมไปจะมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์การมหาชนแล้วก็มีหน่วยงานของราชการด้วยจะได้คุยพร้อมๆกันทีเดียวนะครับเอาละครับประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็เลยจะขออนุญาตไปต่อเลยนะครับว่าปัจจัยที่คำถามเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าคำตอบ แน่นอนครับทุกองค์กรนั้นอยู่ที่บุคลากรอยู่ที่คน ซึ่งเราถือว่าบุคลากรนั้นมีความสำคัญยิ่งไม่น้อยหน้ากว่าเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีหรือระบบ นะครับหลายองค์กรนะครับอาทิเช่นโรงงานที่ผมดำเนินการบริหารอยู่เนี่ย ขาดแค่คนเดียวนะฮะรายการผลิตหยุดหมดเลย นะครับ ขาดคนเดียวนะครับทั้งสายงานการผลิตที่จะต้องสนองให้กับลูกค้าเนี่ยไม่สามารถสนองตอบได้เลยทันที นะครับตรงนี้